สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปเอาปลาละครับผม พอดีขี่ไปเบิ่งหมายแถวบ้านนะครับ บัดนี้เห็นปลาโดอยู่คลองแถวบ้าน ปกติมันบ่มีปลาโดครับ คลองนี่ บัดนี้ก็เลยเห็น มื้อนี้ก็เลยเห็น เห็นลาย ที่แรกว่าแม่นงูเหลือมเลยล่ะครับ เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นบัดนี้ มันเป็นปลาโด โตใหญ่เลยครับ ไซส์น่าจะประมาณเกือบ 3 โล แต่เห็นในน้ำนะครับ ผมบ่รู้ว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวจะลองกลับไปเบิ่งใหม่ครับ จะเห็นมันบ่ คันเห็นก็คือหมานล่ะครับผม เพราะว่าตอนไปเบิ่งน่ะ ตาเลาว่าเหมือนมีคนแถวนั้นน่ะ เพิ่นไปหาปลามาแล้วได้ปลาโดมานำ มันไซส์ประมาณส่ำข้อแขนข้อหยังนี่ล่ะครับ ไซส์บ่ใหญ่ เพิ่นก็จักสิเฮ็ดอิหยังกิน เพิ่นก็เลยโยนลงคลองเลย ก็บ่รู้ว่าปล่อยแต่โดนปานใดครับ แต่จักปีแล้ว แต่ว่าเห็นมื้อนี้ โอ้ แปลกใจ บ่เคยเห็นปลาชะโดคลองนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะกลับไปเบิ่งครับ ว่าจะเห็นมันบ่ คันเห็นก็คือหมานครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวกลับไปเบิ่งมันเลย จะเห็นบ่ ไปครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับผม เบิ่งจะเห็นโตมันบ่ นี่แหละครับ มันคลองน้ำหน่อยๆ นี่แหละครับ มื้อเช้าเห็นโตบักใหญ่เลย ลายว่าแม่นงูพู้นล่ะครับ น่าจะปลาค่อล่ะครับ บ่น่าจะเห็นดอกผมว่า มันน่าจะเข้าป่าไผ่ไปแล้วครับ ตรงนั้นมันเหอะ เหอะมันหลายครับ ง่าไม้มันหลาย มันรก น่าจะอยู่ใต้นี่ล่ะครับ เดี๋ยวผมสิจอบเบิ่งอยู่นี่จักคราวครับผม มันสิเห็นบ่ เสียดายครับ มื้อเช้านี้บ่มีความพร้อมเนาะ แค่อยากออกมาเบิ่งซื่อๆ ครับ แต่ว่าเวลาเราออกไปเบิ่งหมายจั่งซี้ เรามักจะเห็นโตปลาครับ บัดพอเราเอาอุปกรณ์มาหาปลาแล้ว บ่เห็นครับ <laughs> คันแม่นมื้อเช้านี้ถือปืนมานำนี่ครับ นอนลอยลอยอยู่ฝั่งนี่ครับ ลายทำทายเลย เห็นจนตกใจครับ ซี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาจอบใหม่ ต้องเอาให้ได้ครับ ปลาชะโดคลองนี่ จักมาแต่ไสบุ ปลาค่อนี่ก็โตละเป็นโล โลกว่าเลยล่ะครับ คลองนี่ ค่อใหญ่ แต่แปลกใจที่ชะโดมาได้จั่งใดครับ เดี๋ยวผมจะย้ายหมายครับ ย้ายหมายไปหมายที่เคยไปนะครับผม มันเป็นหมายพวกปลานิล ปลาตะเพียนหมู่นี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งปลานิลครับ ไปเบิ่งปลานิลใหญ่ มื้อนี้สิพ้อปลานิลใหญ่บ่ โอ้ ปลาอิหยังขึ้นบุครับนั่น ในป่าน่ะ ตัวใหญ่เลย ใต้กอไผ่พุ้นล่ะผมว่า มันเป็นคลองน้อยๆ ครับ คลองบ่ใหญ่ ยาวลงไปพู้นครับ แต่ว่าริมฝั่งคลองเนี่ย ป่าไผ่มันหลายครับนี่ ซุมล้มลงจั่งซี้ ปลาใหญ่หลายอยู่ครับ อยู่นี่ คือสิบ่ได้เห็นมันหรอกครับผม ไปครับ เดี๋ยวย้ายหมายเลยครับ ไปหมายไปเบิ่งปลานิลก่อนครับผม ไปครับ มาครับ ถึงหมายแล้วครับผม เป็นหมายที่พาลูกชายมาตกปลานิลครับ ตกปลานิลน้อยปล่อยสระ เพราะว่ามื้อนั้นผมเห็นปลานิลใหญ่หลายโตเลย แล้วก็เห็นปลายี่สกตัวหนึ่ง ตรงหม่องที่ไปตกปลาล่ะครับ เลยกอไผ่ไปครับ ก็จะแม่น เบิ่งมื้อนี้มาจะเห็นบ่ เห็นปลายี่สกน่าจะไซส์เกือบโลแล้วครับมื้อนั้น เห็นปลายี่สกตัวหนึ่ง เบิ่งมามื้อนี้จะเห็นมันบ่ครับ ช่วงนี้ก็จะลมแน่ครับ ลมหนาวนะครับช่วงนี้ นี่ครับหม่องตกปลากับลูกชายกับหลาน น้ำใสล่ะครับ ปราบเซียนเลยครับแบบนี้ น้ำใส พอมามื้อนี้จะเห็นโตบ่ มามื้อนั้นเห็น มื้อนี้จะเห็นตัวมันไหม ครับ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ตัวหนึ่งกำลังลอยมา โอ้ ผมเห็นอยู่พุ้นแฮ่งใหญ่กว่า ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยครับ ลอยไปทางไหนแล้วเนาะ ไปแล้ว น่าจะลอยเข้าป่าบัวแล้วครับ เดี๋ยวผมจอบแบบนิ่งๆ ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเห็น จอบอยู่หลังต้นพร้าวต้นนี้ครับ ผมว่าผมเห็นแล้ว ยี่สกตัวนั้น โดนไหม โดนนะครับ โอ้ น่าจะใช่เลย เข้าป่าบัว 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 ยี่สกตัวนั้นจริงๆ ด้วย เอ้า หลุดติ โอ้ บ่หลุด บ่หลุด โอ้ ถืกมิ่นแท้ เข้าหัวเลย ถืกมิ่นแท้ ถืกมิ่นแท้ เข้าหัว เข้าหัว อึ๊บ ยกเลยครับ อื้อหือ ว่าแล้วไง ยี่สกอีหลีครับ อู้ เข้าหัว โทษทีครับ โทษที ปาด ปลายี่สกอีหลี ว่าแล้วครับ เห็นมื้อนั้นไซส์นี่แหละ น่าจะโตนี้ เอ้า หมานๆ ครับ หมานๆ ปลายี่สก หมานแล้วครับพี่ๆ น้าๆ แต้มหนึ่ง ได้ปลายี่สกครับ น่าจะไซส์ 7-8 ขีด ถึงโลบ่ ผมก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวผมเห็นปลานิลใหญ่อยู่ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองมาจอบปลานิลใหญ่อีกเบิ่ง นี่ครับ มีตัวหนึ่งลอยมาอยู่ ไซส์น่าจะ 5-6 ขีดนี่แหละครับ ปลานิลนั่นตัวใหญ่ๆ ลอยไปไสแล้วบ่ เมื่อกี้ปลายี่สกก็เห็นพอลางๆ ครับ ผมยิงเผื่อต่ำๆ ไปเลย เพราะว่าน้ำมันใสครับ น้ำใสหลอกตา เล็งเผื่อหลายๆ ไว้เลยล่ะครับ เกือบบ่ถูก ไคอยู่ครับ หมานอยู่ ปลานิลใหญ่ตัวนี้ลอยไปไสแล้วเนาะ ไปครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับ สิพ้อมันบ่ แม่นพุ้นติ ไกลๆ โอ้ บ่แม่น บางทีมันเหมือนเป็นคือยังแสงแดดนี่แหละครับ สะท้อนมาสีคือยังปลา โอ้ นี่ มานี่แล้ว มานี่แล้วครับ มานี่แล้ว ผมเห็นมันแล้ว มันลอยมาทางนี้ โดนไหม โอ้ย เผื่อหน่อยโพด ผมบ่ได้เผื่อครับ วงหนึ่ง เผื่อหน่อยแฮง มันบ่ถืกครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย มันแล่นบ่ มันไปบ่ จะเฮ็ด พยายามบ่ให้มันตื่นครับ มันสิมาอีกบ่ ว้าว น่าจะไซส์โลครับตัวนี้ ปลานิลตัวนี้ ไปครับ เดี๋ยวจอบเบิ่งใหม่ว่ามันสิมาอีกบ่ เห็นแต่หน่วยตาก็บักใหญ่แล้ว อู้ ฟ้าวไปหน่อย บ่ได้เผื่อครับ เผื่อหน่อยครับเมื่อกี้นะ นี่ล่ะ มันลอยทางไหนล่ะ ไปครับผม มื้อนี้ก็น่าจะได้แต้มหนึ่งนั่นแหละครับ เสียดายปลานิลใหญ่ยิงบ่ได้ ตัวบักใหญ่เลย ปลานิลนี่น่าจะใส่โลแล้วครับ โลกว่า หรือ 2 ก็บ่แน่ แต่หน่วยตาครับ ตัวบักใหญ่เลย คลิปนี้ก็ได้ปลายี่สกตัวหนึ่งครับ น่าจะใส่ 7-8 ขีดถึงโลนี่แหละครับ แต่มื้อมาตกปลากับลูกชายก็เห็นอยู่ครับ ปลายี่สกตัวนี้ มันบ่กินเหยื่อครับ เหยื่อโยนใส่ปากก็บ่กิน มื้อนี้ก็เลยมาจัดเลย ได้ลาบแล้วครับ ปลานี้ ปลายี่สก นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปออกมาหาปลาแล้วครับผม ตอนแรกเห็นปลาชะโด บัดพอกลับไปเบิ่งบ่เห็นซ้ำ ยามเฮาเหมือนเฮาไปเบิ่งหมายซื่อๆ เฮามักจะเห็นปลา บัดพอเอาอุปกรณ์ไปสิไปหาแล้ว บ่เห็นเลย มันจะเป็นประมาณนั้นครับ ไปครับผม พ้อกันคลิปหน้าละครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับผม สวัสดีครับ